สวัสดีตอนเช้าครับโกยอาเจียง Channel นะครับอ่าวันนี้ ตื่นแต่เช้าอีกแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะไป เอ่อกู้ อีจู้นะครับวันนี้ใส่อีจู้ไว้เมื่อคืนนะฮะประมาณสองทุ่มนะฮะใส่อีจู้ไว้นะครับเดี๋ยวไปยกอีจู้หรือว่าวันนี้ จะได้ไหมปลาไหลครับใส่ปลาไหลไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะเมื่อคืนนะฮะใส่ประมาณสองทุ่มนะครับอ่าเดี๋ยวไปติดตามผลงาน ครับว่า จะได้ปลาไหลสักกี่ตัวนะครับ นะฮะ เลย โอ้เสียงลมแรงนะฮะ แรง stop ไปก่อน stop ไปก่อน อ่า ครับตอนนี้เราก็มาถึงสระที่เราใส่ อีจู้ไว้แล้วนะครับนี่สระนี้ใกล้ถนนใหญ่เลยครับติดทางดำเลยฮะทางไปวังทะลุเลยครับ อ่าเส้นทางที่ช้างก็เดินไปอาบน้ำที่วังทะลุเลยครับ เส้นทางสัญจรนะครับไปชุมพลบุรีนะฮะ เดี๋ยวเรา ลงไปดูนะครับว่าจะได้กี่ตัว เมื่อวานใส่แบบเร่งรีบนะครับ วันนี้ได้ปลามา เมื่อคืนมีแม่ค้าเขาปลามาขาย นะ ปลามาขาย ซื้อเขาแล้วก็แวะ แวะแล้วก็ไส้มาใส่เป็นเหยื่อนะครับ แล้วก็ลองมาใส่ดูนะครับมันจะถูกหรือเปล่านะฮะจากตรงนี้ก่อน <laughs> ใส่สองตัวครับ ใส่สองตัวสองหัวนะฮะ เดี๋ยวไปดูผลงานครับ หัวแรกครับ หัวแรกครับ <coughs> คือปะเนาะ ลองมาใส่ดูนะครับเผื่อมันถูก <coughs> โบเบเลยฮะ <laughs> โอ้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ ใส่เหยื่อขี้ นี่ ลองมาดูลองใส่ดูฮะ ใส่ดูก็ พลาดไปแล้วนะ พลาดไปพลาดไปอ่ะ ล้างก่อน ล้างขี้ออก แต่เหยื่อขี้ปลานะครับไม่คือนะฮะ สระนี้พ่อเคยมาใส่พ่อตามาใส่นะวันนั้น ได้เยอะครับ แต่เหยื่อไม่ใช่เหยื่อนี่ครับเป็นเหยื่อ เอ่อ เป็น เหยื่อ อะไรล่ะ เหยื่อหอยหอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ทุบทุบทุบ นะใส่ ถูกนะครับวันนั้น สองสามวันที่ผ่านมานี่ถูกครับ ตัวละสี่ห้าตัวนะอีจู้นี่ เนี่ยสี่ห้าตัวนะตัวใหญ่ๆเลยฮะ แหม ต้องหาเหยื่อใหม่ครับเหยื่อนี้ไม่ไม่คือฮะ ไม่ประสบความสำเร็จ อ๋ออีกตัวหนึ่ง เฮ้ย <laughs> แหม่ กินแห้ว ใส่ ถูกไม่ถูกถูกไม่ถูก โอ้ น่าจะกินแห้วอีกแล้ว โอ้ตัวเดียว โอ้ถูกอยู่ แสดงว่าปลาไหล ปลาไหล สระนี้มีเยอะ นี่ ให้ใส่เหยื่อแบบนี้นะก็ยังถูกนะ เหยื่อมันไม่ค่อยคาวนะ แต่ก็ยังถูกแสดงว่ามี อ่าเป็นว่า ใส่จู้สองตัว เนี่ยสองหัว ถูกไปหัวหนึ่ง นี่ <laughs> เอาไปปิ้งเอา อ่า นี่ฮะ โอ้นี่ฮะ อ่ะ นี่ครับ ถูกไปหนึ่งตัว ครับกับอีจูสองหัว นี่ โอ้โห เห็นไหมฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ถือว่าถูกนะครับ <laughs> นึกว่าจะไม่ถูกซะแล้วนึกว่าจะมาแห้วๆอ่ะ ก็เดี๋ยวรอ วันหลังนะครับโอกาสหน้านะฮะเดี๋ยวจะมา ลองใส่เหยื่อใหม่นะฮะเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อเนาะ เปลี่ยนเหยื่อ เหยื่อนี้ขี้ปลา ไม่ถูกเอ๊ะหรือว่าลงจุดที่ไม่ถูก ว่าจะเป็นไปได้ นะ นี่ฮะ สายเห็นไหม location ได้นะฮะ location สระนี่โอเคเหมือนกันได้อยู่พอได้อยู่ มีแววมีแววเดี๋ยววันหลังจะไปใส่ฝั่งทางนู้น ฝั่ง สระมุมนู้น อยู่มุมมุมมุมนี้ถูกอยู่ ก็ รอรอเพื่อนเขาอีกสักสี่ห้าตัว นะครับ รอเพื่อนเขาอีกสี่ห้าตัว ต้มเปรตนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืม ติดตามเป็นกำลังใจ นะครับ กับช่องกวยอาเจียง Channel ด้วยนะครับ กวยไม่ถึงคนนะครับอาเจียงไม่ถึงช้างนะครับกวยอาเจียงนะครับคนกับช้างนะครับอ่า แต่คลิปที่ถ่ายกับช้างไม่ค่อยมีเลยเนาะ <laughs> นะครับอ่ะก็ ขอให้ มีความสุขในการรับชมนะครับ คอมเมนต์ นะครับได้นะครับกด แชร์กดไลค์กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับติ๊งน้องติ๊งน้องนะครับคลิปใหม่ๆออกมา อ่ะโอ้ หัวหน้าพลพี่พลมาแล้ว อืม สวัสดีครับโอ้โห ทำงานแล้วไปแต่เช้าตื่นแต่เช้าทุกวัน โอเคครับผมนะฮะกด เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกับคลิปนี้นะครับ นะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ